วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหวยออกสองเก้าหรือเก้าสองนี่แหละจำไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้ว ผมก็เลยอยากให้ทุกคนติดตามเลขตัวนี้ เพราะมันรวดเร็ว ว่องไว ทันใจ เป็นเหมือนปู่เวท อยากให้เป็นเหมือนตอนสร้างปู่เวทนะครับ อยากให้เป็นเหมือนตอนสร้างปู่เวท จริงๆ จำได้งวดนั้นถูกลอตเตอรี่แล้วที่สำคัญนะครับผมผมไม่ได้กำหนดนะครับทุกคนว่าต้องร่วมกี่บาทกี่บาทกี่บาท บาทหนึ่งสองบาท ร้อยหนึ่งห้าสิบบาทยี่สิบบาท ก็ร่วมไปเถอะทุกคน ผมอยากให้ได้ร่วมอยากให้ได้สร้างด้วยกัน นะครับ อยากให้ได้สร้างน้ำกัน จะเขียนชื่อนะครับ ผู้ที่ร่วมเนี่ยจะเขียนชื่อ ส่ง เขียนชื่อใส่ ผ้าสีดำแล้วเอามัดไว้ตรงนี้ครับ เห็นด้ามอันนี้ไหมครับทุกคน เห็นด้ามหอกไหมครับ หอกนี่มีชื่อว่า อนันตเศรษฐ์ ใช่ไหม อนันตเศรษฐ์หอกอนันตเศรษฐ์ได้รับมาจากพญานันตนคราช รายชื่อของทุกคนที่ร่วมสร้างจะมัดอยู่ในหอกอันนี้ ในด้ามหอกอันนี้ทุกคน เพราะฉะนั้นตอนที่ส่งสลิปมานะครับ แจ้งชื่อนามสกุลด้วยจะให้แอดมินเขียนแล้วก็ถ่ายรูปส่งภาพให้ทันที อันนี้คือแบบปู่นะครับ สูงประมาณสามเมตรห้าสิบ แล้วชี้ลงมา เดี๋ยวผมจะเขียนให้ ต้องติดตามนะ ต้องติดตามตัวนี้ต้องต้องได้ลอตเตอรี่อย่างน้อยคนละใบคนละสองใบนะทุกคน เพราะว่าใบแรกเนี่ยมันเป็นสามตัวใช่ไหมลุ้นรางวัลที่หนึ่ง ใบแรกอย่างน้อยต้องมีสองใบ ใบแรกเนี่ย มันเป็นเลขสามตัวใช่ไหม เราก็เอาสามตัวนี้ไปลุ้นอีกสามตัวหน้าเพื่อถึงรางวัลที่หนึ่งเผื่อมันเข่าสามตัว สามตัวตรงเผื่อมันเข่าสามตัวตรง ใบที่สองเนี่ยเป็นเลขท้ายสองตัวอย่างน้อยต้องมีลอตเตอรี่สองใบ ใบหนึ่งเป็นตัวเลขสามตัว งงงงบอทุกคน อันนี้คือให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่นะ อีกใบหนึ่งเนี่ย เป็นเลขสองตัว บ้านเลขที่ ตรงกับเลขเขาเลย ผมว่าสิละ เพราะว่าบ้านเลขที่ตรงกับเลขเขาเลยผมก็ยิ้ม ตรงกับแนวทางเราเลยอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวจะเล่าว่าทำไมถึงแบบว่า ทำไมต้องเน้น เอาไปซื้อลอตเตอรี่นะครับทุกคน สวัสดีครูนุ่นนะครับ ซื้อลอตเตอรี่ ก็คืออย่างน้อยต้องมีหนึ่งใบเอออย่างน้อยต้องมีสองใบ ทำไมผมต้องบวกหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ความสูงยังไม่ชัดเจนเพราะว่าช่างยังไม่ได้ทำโครงเหล็กอะไรอย่าลืมนะกำหนดการมันสิบห้าวัน เราเพิ่งบอกช่างเมื่อวานนี้ช่างเพิ่งวาด วาดแบบให้วันนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันยังไม่ชัดเจนว่าความสูงแท้จริงเนี่ยเท่าไหร่เพราะฉะนั้นแล้ว ก็เลยบวกหนึ่งไว้ นะครับ มันก็เลยกลายเป็นตัวเดียวกันเลยทุกคน แคปเสร็จหรือยังครับ แคปเสร็จแล้วบอกพี่น้องคือมีซีรีส์อยู่แท้ เสร็จแล้วเนาะเนี่ย พอให้เสร็จปุ๊บ ก็ออกไปปั๊บ จากพันสองก็เหลือพันเดียวพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูเนี่ย เบิ่งดู เบิ่งดูว่ามู่เจ้านั่น นะครับ ดีใจ ดีใจที่ตัวเลขมันตรงกัน ก็คือตัวนี้เนี่ย บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งห้าเลยนะ ที่ไฟไหม้อยู่บางเสาธงนะครับอยู่บางเสาธง หนึ่งห้าหรือห้าหนึ่งจำไม่ได้แต่มันเป็นเลขตัวเดียวนี่แหละ ไฟไหม้บ้านเลขที่นี้ แล้ว วันที่สิบหกตอนกลางคืน ห้องผมมีเสียงก๊อกสองครั้งก๊อกก๊อก บ้านเลขที่ หนึ่งห้าทับหนึ่งหกเจ็ด หนึ่งห้าทับหนึ่งหกเจ็ด เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ตรงกับอันนี้ แล้ว หนึ่งห้า เนี่ย ดันมาตรงกับ ดันมาตรงกับจำนวนวันปู่เสร็จ เข้าใจไหม ปู่เสร็จภายใน สิบห้า วัน แล้วความสูงของปู่เนี่ย สามร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ก็คือ สามเมตรห้าสิบ เนี่ย มันดันมาตรงกับวันเสร็จ เสร็จวันที่ห้า ก็คือ ศูนย์ห้า ใช่ไหม เพราะฉะนั้นงวดนี้ แนวทางผมใบเต็มอ่ะทุกคน ผมบอกเลยเลขสามตัว เน้นตัวนี้และเลขสองตัว เน้นตัวนี้ ที่ชอบนะครับ ที่ชอบ สามตัวเน้นตัวนี้ สองตัวเน้นตัวนี้ เนี่ย ไปเพื่อนบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวมาวสันเอา การที่เลขจะออก สามศูนย์ หรือ ศูนย์สาม มีความเป็นไปได้สูงมาก เพราะหนึ่ง เพราะหนึ่ง มันเป็นเลขนายกคนที่สามสิบ สอง มันเป็นเลขนโยบายดังของพรรคเพื่อไทย นโยบายดังคือ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคของพรรคนี้ ตั้งแต่ ตั้งแต่สมัยไหนๆแล้ว แมนบอแมน อันนี้คือเก่งเลขนี้เลยนะทุกคน กลัวมาก ใครคิดเหมือนผมไหม เรื่องสามศูนย์ มีอีกตัวหนึ่งนะ สุขมวลแถเด็กหน่อยมั้งนี่ มีอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวมี มีใครคิดเหมือนผมบ้าง ทุกคนไม่ต้องสนใจกล้องผม กล้องผมมันเป็น มันโฟกัสอะไรก็ไม่รู้ บูบับบูบับบูบับอยู่ มันโฟกัส ผมก็งงคือกัน ห้าสามศูนย์ เลขข้างๆอาจารย์เข้าสามตัวตรงๆว่าสัน อาจารย์ได้นายกมาบ้านเมืองจะดีขึ้นไหม อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับ ผมก็คิดว่ามันน่าจะดีขึ้นนะ มันน่าจะดีขึ้น ไม่มากก็น้อย มันน่าจะไม่เท่าเดิมอ่ะ ผมว่ามัน คือเราก็ปฏิเสธไม่ได้เนอะว่า ว่าทางพรรคเพื่อไทยเขาเก่งเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจนะครับ ผมก็มีความรู้สึกว่ามันก็น่าจะดีขึ้นแหละ อืม ถึงแม้ว่ามันจะไม่ถูกใจพวกเราทุกคน ทุกคนมากเท่าไหร่ แต่ผมก็มีความรู้สึกว่าเพื่อไทยเขาเก่งนะครับ เขาเก่งเรื่องเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นแล้ว ผมว่าน่าจะดีขึ้นไม่มากก็น้อย ฮอดไซแล้ว ฮอตเลขสามศูนย์เนาะ เขียนดีกว่า
ห้าชี้นิ้ว ถ้าเป็นแขนตรงน่าจะน่าเกรงขามกว่านี้ครับ
หืม
แขนปู่ถ้าเป็นแขนตรงน่าจะน่าเกรงขามกว่านี้ครับ
ศูนย์สาม ศูนย์สามเป็นเลขที่ต้องระวังว่ามันจะมานะครับเป็นเลขที่ต้องระวังว่ามันจะมาในงวดนี้มันเป็นเลขเกี่ยวกับการเมืองนะครับทุกคนเป็นเลขเกี่ยวกับการเมืองที่มีความเป็นไปได้สูงมากว่ามันจะมานะครับแต่ว่า
รู้สึกเลยนะ
เหนือสิ่งอื่นใดเลขอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็น่าสนใจไม่น้อยอีกตัวหนึ่งหน้าอาจารย์มีกรอบสี่เหลี่ยม
อ๋อมันโฟกัสไม่มีแล้วมันโฟกัส
อีกตัวหนึ่งมันโฟกัสทุกคนกล้องมันโฟกัสอีกตัวหนึ่งกล้องพยายามโฟกัสอะไรไม่รู้เนาะงงบอพี่น้องงงบอ
หรือว่าต้องปิดไฟอันนี้เหรอ
ไม่ปิดสิสบายดีอีกตัวหนึ่งนะครับที่ต้องระวังเลยมันมาสองครั้งแล้วนะคะอาจารย์การที่มันจะมาครั้งที่สามมันไม่ผิด
แล้วมันก็มาบ่อยด้วยเลขนี้
แล้วเลขนี้มาบ่อยนะ
มาบ่อยทุกปี
ลองลองสังเกตนะประมาณปีหลังๆเนี่ยประมาณปีหลังๆเนี่ยเลขสามศูนย์ศูนย์สามเนี่ย
มันเยอะมากเลยนะ
มันเยอะมากเลยนะในแต่ละปีนะไปสังเกตเลยพี่น้องไปสังเกตเด้อทุกคนนะครับไปสังเกต
ขนาดออกตอนนั้นออกสองเจ็ดแล้วออกเจ็ดสองเลขยังออก
ใช่สคือโดยเฉพาะมันออกแบบเลขเดิมซ้ำๆน่ะปีนั้นน่ะปีที่ผมสร้างปู่วาสุกีเมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วน่ะห้าหกหกห้าน่ะออกสลับกันน่ะสามงวดติดนายกคนที่สามสิบเมียนเมียเกษลินนายกคนที่สามคนที่สามสิบนะครับตัวนี้นะระวังเลยและอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่งทุกคนลองพิมพ์มาสิว่าเลขเกี่ยวกับการเมืองอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นตัวเด็ดตัวนี้เป็นตัวดังตัวนี้เป็นตัวแบบ
ตั้งไปเลย
ตัวดังเลย พี่น้อง คิดว่าเป็นตัวใด พิมพ์มา มาลาวแล้ววันจันทร์ช่างมัน ผมไม่ได้พูดถึงหวยลาว ผมไม่ได้พูดถึงหวยประเทศอื่น ผมพูดหวยรัฐบาลนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ทุกคนเขียนต่อด้วยว่าเลขที่ทุกคนคิดว่าจะมามันคือเลขอะไร ทำไมถึงคิดว่าเป็นเลขนี้ สมมติว่าเป็นเลขหนึ่ง ได้ เอ่อนั่นนู่นนี่เขียนมา สมมติว่าเป็นเลข อายุของนายกอะไรอย่างเงี้ย เขียนมา หรือว่าเป็นเลขนั่นนู่นนี่เขียนมา เขียนเหตุผลด้วยว่าเลขอะไร ศูนย์สามไปแล้วหนึ่ง ศูนย์สามไม่พูดถึง หมายถึงอีกตัวหนึ่งที่เกี่ยวกับการเมือง คือผมมีความรู้สึก มีความคิดว่า ไม่ใช่มีความรู้สึก มีความคิดว่า บ่บนกะล่าง ต้องมากับการเมือง ต้องมากับการเมือง วันที่ ยี่สิบสอง สามร้อยเจ็ดสิบหก คะแนนโหวต วันเลือกนายกวันที่ ยี่สิบสอง วันประกาศนายกก็เป็นวันที่ ยี่สิบสอง เหมือนกัน ส่วนใหญ่คน คนให้ความสนใจกับเลข สองสอง เนาะ สิบเจ็ด ปีกลับบ้าน อืม ปีเกิด ชอบ หนึ่งห้า โดยส่วนตัว สองเก้า ค่ะ เพราะว่า สองเก้า เป็นเลขเบอร์เลือกตั้ง หกหนึ่ง อายุ อายุเศรษฐา หกหนึ่ง หรอ ปี หกหก นายกกลับมาเมืองไทย นายกทักษิณกลับมาเมืองไทย สองสอง เดือนแปด หนึ่งสองสาม เลขที่ห้องออกหวย เป็น เป็นหวยสัญจรนะครับ งวด งวดนี้เนี่ยเป็นหวยสัญจรไปที่จังหวัดสระบุรี นายก เอ่อ ของจังหวัดสระบุรีเนี่ย เอ่อ ไม่ใช่นายก ผู้ว่า คนที่ห้าสิบเอ็ด ผู้ว่าคนที่ห้าสิบเอ็ด อย่าลืมอันนี้นะ เตือนแล้วนะ เตือนแล้วนะ ครบรอบ สิบห้า ปีที่ทักษิณกลับไทย ใช่หรอ สิบห้า บ่แม่น สิบเจ็ด บ่ ผมคิดว่าอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัว ถ้าไม่ใช่ นายกคนที่ สามสิบ หรือนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกโรค นโยบายดังของพรรคนี้เนี่ย ก็ต้องมาเป็นเลขนี้ทุกคน เลขเยอะวินแล้วค่ะวสัน สิบเจ็ดนะไม่ใช่สิบห้า ผมว่า หลายคนคิดเหมือนผม และผมก็คิดเหมือนหลายคน ปีหกหกเพราะทักษิณกลับมาก็เลยการกลายเป็นเก้าเก้าอ๋อก็คือกลับหัวใช่ไหมก็คือกลับหัวมันบ่ไม่ไงจวน อืมแต่ละคนนะครับเอาเป็นว่า ส่วนตัวผมคิดว่าเป็นตัวนี้ไหนลองทายซิใครคิดว่าเป็นเลขมาจากไหน อาจารย์เด็กลงวสัน ตรงกับแนวทางผมเมื่อวานเลย พี่น้องคิดว่า เป็นเลขอะไรกับเลขอะไร เดี๋ยวจะเห็นแบบมันอันนั้นเกินไป เลขนี้หมดยัง เลขนี้ในเป๋าตังยังมีอยู่ไหม โอ้ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเลขด่วน ของวันนี้ก็คือ เลขนี้ มีในแนวทางผมแน่นอน มีในแนวทางผมแน่นอนงวดนี้สองตัวนี้ นะครับ มีในใบแนวทางรวมแน่นอนทุกคน เออ